สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์ yasothara ศิริภาประภากรทุกๆท่านนะคะ วันนี้อากาศร้อนเหลือเกินนะคะ อาจารย์ยโสธราก็เสร็จภารกิจในช่วงเช้าในการออกข้อสอบนะคะ เพื่อที่จะสอบปลายภาคนะคะกับนักศึกษามหาวิทยาลัยนะคะ <coughs> ต้องใช้ระยะเวลาสักนิดหนึ่งนะคะในการออกข้อสอบ เพราะว่าต้องออก100ข้อเนาะทั้งปรนัยและอัตนัยนะคะ บริบทพื้นที่นี้นะคะเป็นความสำคัญที่อาจารย์อยากจะพาทุกท่านมาชื่นชมถึงความงดงามอัตลักษณ์ และถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นความงดงามทางด้านสถาปัตยกรรมนะคะ แห่งหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์ที่มีชื่อเสียงมากเลย นี่ก็คือปราสาทบ้านพลวง เรามาพูดถึงอัตลักษณ์นะคะ การสร้างของปราสาทบ้านพลวงเนี่ยมีอายุนับพันปี เป็นศาสนสถานนะคะในลัทธิไสยวนิกายบูชาพระศิวะเป็นเจ้า ตัวองค์ปราสาทสร้างด้วยศิลาทรายขาว อาจารย์จะขอเรียกว่าศิลาทรายขาวเนาะศิลาแลงเนาะศิลาทรายขาว ข้างล่างจะเป็นศิลาแลงเป็นหินกรวดนะคะ เป็นดินกรวดหินกรวด อาจารย์จะพูดอย่างนี้ บางคนก็อาจจะไม่เข้าใจ แต่อาจารย์จะพยายามที่จะบรรยายว่าเป็นศิลาแลงนะคะ เป็นกรวด แต่ถ้าด้านตัวองค์ของปราสาทเนี่ยนะคะ จะเป็นหินทรายขาว เป็นลักษณะหินที่มีความละเอียดนะคะ ความสวยงามความงดงาม และในสมัยแต่เดิมน่าจะมีน้ำหนักที่ไม่หนักเท่าไหร่ และคุณสมบัติของหินชนิดนี้นะคะ สามารถนำมาแกะเป็นรูปเคารพ เทวรูปนะคะ และสามารถแกะลวดลายต่างๆ บนพื้นผิวของหินชนิดนี้ได้ และมีอายุอยู่นับพันพันปี ถ้าเขาไม่มีการทำลาย เขาไม่มีการพังทลาย จากฝีมือของมนุษย์หรือธรรมชาติที่รุนแรงนั่นเอง อันนี้คือความโดดเด่นของปราสาทบ้านไพรนะคะท่านผู้ชมคะค่ะอันนี้ปราสาทบ้านไพรเนี่ยถือว่าเป็นปราสาทที่มีอัตลักษณ์ความโดดเด่นของการสรรสร้างปราสาทแห่งนี้ นั่นหมายถึงว่าเป็นปราสาทนะคะที่สร้างขึ้นด้วยศิลาแลงหินทรายขาว อาจารย์เรียกอย่างนี้เนาะเพราะองค์ปราสาททั้งองค์นะคะนำหินทรายขาวมาตั้งนะคะอยู่บนศิลาแลง ซึ่งมีความโดดเด่นแล้วก็มีความสวยงามอย่างมากจริงๆ อันนี้เป็นอัตลักษณ์ละอย่างหนึ่ง อัตลักษณ์ตัวที่2มีอะไรบ้างคะท่านผู้ชม อัตลักษณ์ตัวที่2ก็คือว่านะคะ ปราสาทแห่งนี้มีการสลักนะคะ แกะสลักรูปของสัตว์น้ำต่างๆ ซึ่งน่าอาจจะเคยนะคะน่าอาจจะเคยเป็นแหล่งที่มีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างมาก และก็เหตุใดจึงมีการแกะรูปสัตว์เหล่านั้นไว้ในองค์ปราสาท นี่ก็คือเป็นอัตลักษณ์ตัวที่2นะคะ ตัวที่3ก็คือตำนานพื้นถิ่นคติชนวิทยานะคะ ถิ่นกำเนิดของปราสาทบ้านพลวงเป็นนะคะ เป็นถิ่นกำเนิดที่มีความพ้องกับตำนานที่ชื่อว่าเนียงพกาสตราว เป็นภาษาเขมรนะ ผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความผูกพันกับช้างนะคะ แล้วก็มีเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นมากมาย ดังนั้นคติชนวิทยาจึงสามารถนำฐานที่มาของตำนานเรื่องเล่าเนี่ยมาผูกไว้กับตัวองค์ปราสาท เพื่อให้กลายเป็นการแสดงแสงสีเสียงที่สร้างความงดงาม สร้างความเข้าใจ และสร้างความน่าดึงดูดให้กับพื้นที่นี้ได้เป็นอย่างดี อันนี้จึงเป็นที่มาของความโดดเด่นและอัตลักษณ์ตัวที่ 3 ที่อาจารย์กำลังจะนำเสนอพวกเรานะคะ ดังนั้นปราสาทบ้านพลวงแห่งนี้เองจึงถือว่ามีความโดดเด่นและมีความสวยงามนะคะ มากจริงๆของพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์นะคะ และก็ปราสาทแห่งนี้นะคะ มีการแสดงแสงสีเสียง เราเรียกว่างานประจำปี พิธีกรรมบูชาปราสาทนะคะ ที่จัดขึ้นในรอบปีนะคะ ที่มีการจัดขึ้นในรอบปีอย่างสวยสดงดงามเหลือเกินนะคะ ดังนั้นนี่จึงถือว่าการสรรสร้างปราสาทและการยังดำรงอยู่ และการสืบทอดการรักษาการอนุรักษ์นั้น จึงจำเป็นที่จะต้องมีภาคีนะคะ เครือข่าย คอนแทคต่างๆ ที่จะมาร่วมกันสรรสร้างให้เกิดนะคะ เป็นปราสาทที่มีชีวิต และสามารถตอบโจทย์การท่องเที่ยว ตอบโจทย์นะคะ ชุมชน แล้วก็เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มนะคะ ให้กับตัวองค์ปราสาท แล้วยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว และยังเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนสังคม และประเทศชาติอีกด้วยนะคะ กราบขอบคุณ กราบสวัสดีค่ะ จากอาจารย์ยโสธราค่ะ